วัดโคราชนะคะก็มีการจัดทำหลักสูตรดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายครั้งแรกในประเทศไทย ชี้ว่าปัญหาการเปิดสถานชีวภิบาลภายในวัดนั้นยังไม่ตอบโจทย์ค่ะ ที่ศูนย์พุทธวิธีดูแลพระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยยากไร้ระยะท้าย วัดป่านนสะอาดตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็มีการเปิดอบรมพุทธบริบาลนะคะ ซึ่งก็เป็นหลักสูตรที่ใช้ดูแลผู้ป่วยระยะท้าย โดยพระอาจารย์แสนปราดปัญญาคโมเจ้าอาวาสวัดป่านนสะอาดได้เปิดเผยว่าหลักสูตรดังกล่าวนั้นเป็นหลักสูตรการดูแลจิตวิญญาณ โดยบูรณาการพุทธบริบาลการแพทย์กับกฎหมาย ซึ่งเป็นหลักสูตรที่นำมาใช้กับสถานชีวชีวาภิบาลนะคะ ซึ่งก็ทางวัดนนสะอาดนะคะ เป็นหนึ่งในสถานชีวาภิบาลที่ดูแลผู้ป่วยเรื้อรังและก็ผู้ป่วยระยะท้าย โดยการจัดทำหลักสูตรนี้ค่ะ ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญในสหวิชาชีพต่างๆ ทางการแพทย์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา เพื่อร่วมกันออกแบบหลักสูตร ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณ จนตกผลึกออกมาเป็นหลักสูตรพุทธบริบาล ซึ่งจัดการอบรมไปแล้วสองรุ่น โดยเปิดกว้างรับผู้อบรมทั้งพระสงฆ์แม่ชี ประชาชนทั่วไปรวมทั้งนักเรียนพยาบาล เป็นการอบรมฟรีค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย รุ่นละ แปดสิบ คน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วประเทศเป็นอย่างมากนะคะ จนมีผู้สมัครเกินจำนวนที่เปิดรับค่ะ โดยหลักสูตรพุทธบริบาลก็ถือว่าเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทย เพื่อใช้ในการทำงานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ซึ่งมีความซับซ้อนทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะจิตใจที่มีความซับซ้อนเกี่ยวข้องกับชาวพุทธในวิถีทางของพระพุทธศาสนา คือการพูดถึงการตายดี ในการแพทย์คือร่างกายสุขสบายได้อยู่กับคนที่รักก่อนที่จะจากโลกไป แต่ในทางพุทธศาสนามุ่งเน้นไปถึงจุดที่ไม่เศร้าหมองก่อนจะจากไป หรือการตายดี จึงได้ออกแบบหลักสูตรขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสมดุลทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เกิดความถูกต้อง โดยการน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นแกนหลักในการทำหลักสูตรพุทธบริบาล สำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการวางแผนชีวิตระยะท้ายในแนวพุทธศาสนา น้อมนำพระรัตนตรัยที่พึ่งสามารถที่จะสมัครเข้ามาอบรมหลักสูตรพุทธบริบาลได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อสอบถามได้ค่ะที่ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้าย เพื่อดูแลพระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยยากไร้ระยะท้าย วัดป่าโนนสะอาดค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิสากร วิบูลย์ชัยนะคะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกนะคะ ก็กล่าวว่าได้ร่วมจัดทำหลักสูตรพุทธบริบาล ขออภัยค่ะ พุทธบริบาลนะคะ มีทางนักศึกษาพร้อมคณาจารย์มาเป็นจิตอาสาเข้าร่วมในการอบรม ซึ่งในหลักสูตรนี้ก็มุ่งเน้นในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายในการที่จะปรับเปลี่ยนแนวความคิดเบื้องต้น รวมถึงชี้ให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เข้าใจหลักการในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรที่ส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีจิตอาสาในการบริการวิชาการสู่สังคม นอกจากนี้ค่ะ ในหลักสูตรพุทธบริบาลก็ยังได้เชื่อมโยงกับการจัดการเรียนการสอนนักศึกษาในสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ ในรายวิชาพยาบาลผู้สูงอายุ ซึ่งนักศึกษาจะได้มีโอกาสมาฝึกปฏิบัติจริง ในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายที่วัดป่าโนนสะอาดแห่งนี้ ที่เป็นสถานชีวบริบาลนะคะ ในจังหวัดนครราชสีมาด้วย แม้ว่าปัจจุบันทั่วประเทศค่ะ มีสถานชีวาภิบาลนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นจำนวนมาก แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เนื่องจากว่าประสบปัญหา ในด้านเรื่องงบประมาณค่ะ แล้วก็บุคลากรที่มีความรู้และเชี่ยวชาญอย่างแท้จริงในการที่จะดูแลผู้ป่วยค่ะ